สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง3สถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด ในเดือนตุลาคม 2567 นี้นะคะ เรื่องราวของคุณจะเป็นเช่นไร เรามาดูกันพร้อมกันเลยนะคะ ชาวกรกฎหรือชาวธาตุน้ำของเรานั่นเองค่ะ พลังงานของความรู้สึกคนที่มีคู่อันดับแรกเลยนะคะ ว่าพลังงานคุณในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไร ไพ่ King of Pentacles ค่ะ King of Swords Five of Pentacles ค่ะ Five of Cups Seven of Cups ค่ะ และ Four of Pentacles ค่ะ ถ้ามองถึงในเรื่องของทั่วๆไปเช่นการงานนะคะ ในด้านของการงานเนี่ย มองแล้วคุณมีความเป็นผู้นำ คุณมีความเด็ดเดี่ยวหรือเด็ดขาดในการจัดการในแง่ของการงานนะคะ ทุกๆเรื่องที่คุณจัดการมักที่จะเรียบร้อยไปได้อย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวในด้านของหน้าที่การงานนะคะ ความเป็นผู้นำของคุณนะคะ ความโดดเด่นของคุณจะนำพาการงานที่ดีเข้ามาให้ ในด้านการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่เนี่ย มันบ่งชี้ถึงการเงินที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะคะ อาจจะรายได้พร่องลงก็ได้นะคะ รายได้ไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ บางทีนะคะ การเงินคุณอาจจะต้องไปขอพึ่งพาหรือเบียดเบียนกับคนอื่นก็เป็นได้ค่ะ เพราะดูจากสถานะการเงินแล้วเนี่ยนะคะ เจอไพ่เสียทั้งหมด2ใบด้วยกันนะคะมีในเรื่องราวที่เรียกว่าเงินออกมากกว่าเงินเข้าในช่วงเดือนตุลาคมนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะต้องจัดระเบียบการเงินคุณอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้รายรับมันเหมือนกับไม่สะพัดเท่ากับเดือนที่ผ่านๆมา แต่รายจ่ายนี่มีเข้ามาแบบเดือนชนเดือนเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์แห่งความมั่นคงดีอยู่แม้ว่าบางทีจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แวบเข้ามานะคะ ก่อกวนความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ รู้สึกไขว้เขว ไปกับเรื่องราวต่างๆที่โผล่เข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แต่ในเรื่องราวลึกๆของความรู้สึกแล้วเนี่ยก็ยังมีกันและกันอยู่ ยังมีความสตรอง ยังมีความหนักแน่น แม้ว่าจะมีอะไรผ่านเข้ามาหลายต่อหลายเรื่องนะคะ บางทีมีทั้งเรื่องดีเข้ามานะคะ ข่าวดีเข้ามา และบางทีมีทั้งเรื่องของข่าวไม่จริงข่าวปลอมเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องฟังหูไว้หูไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องพิจารณาแล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนั่นเองนะคะ มาดูว่าพลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ Page of Swords King of Wands ค่ะ Ace of Pentacles Knight of Swords และ King of Swords ค่ะ จะบอกว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยหวานชื่นต่อกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นคนแข็งแข็งเอาแต่ใจนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่หวานไม่ค่อยที่จะมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่เลยทีเดียวนะ ทีนี้มาดูด้านการงานของชาวคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎนะคะมันบ่งชี้ถึงในเรื่องของความรู้สึกอึดอัดตึงเครียดนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการถูกทำอะไรบิดเบือนลับหลังทำให้เขาค่อนข้างกังวลใจในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ และบางทีอาจจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าหรือบริวารนะคะ ส่งผลทำให้การทำงานไม่ค่อยราบรื่น เรียกได้ว่าลูกน้องต่อต้านบริวารต่อต้านนะคะ ไม่ค่อยเชื่อฟังสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างเครียดมากในแง่ของการงานค่ะ ส่วนในด้านของการเงินยังมีในเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามานะคะในคนรักคู่ครองของชาวกรกฎค่ะนะคะ ดูเหมือนเขาอาจจะมีเงินเก็บเงินสะสมหรือเงินที่เขาลงทุนลงแรงไว้ออกดอกออกผลเข้ามานะคะ ถือว่าการเงินไม่ได้แย่ไม่เสียหาย มีแต่เรื่องราวของความรักค่ะที่บางครั้งนะคะ นอกจากจะทำตัวแข็งๆแล้วคำพูดคำจายังไม่ฟังแล้วไม่ลื่นหู มันก็ทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยสะดุดได้หลายครั้ง ปีนเกลียวกันด้วยคำพูดหลายต่อหลายหน เพราะว่าคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ทำอะไร เอาแต่ใจตัวเองไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ บางทีพูดอะไรแบบไม่คิด มันก็ทำให้ชาวกรกฎเนี่ยรู้สึกแย่ไปบ้างในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันนะคะ ไพ่แฮงแมนค่ะ ความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เรื่องราวที่มันคาราคาซังนะคะ เรื่องราวที่มันยังคงติดค้างกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือการแสดงออกที่ คนละแบบกับความรู้สึก ภายใน นะคะ พลังงานจากไพ่อื่นๆก็ดูไม่แย่นะ มีแค่พลังงานจากตัวคุณ ทั้งตัวคุณคุณชาวราศีกรกฎและคนรักคู่ครอง บางทีแล้วเนี่ยในใจรู้สึกดีต่อกัน แต่ก็แสดงออกด้วยท่าทีที่มึนตึง ห่างเหินเฉยชา เหมือนถูกมองข้ามความสำคัญซึ่งกันและกันยังไงก็ไม่รู้นะคะ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังคงรักกัน ยังคงมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ มันอาจจะแปลเปลี่ยนจากความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอารมณ์รักหึงหวงแบบเด็กๆกลายมาเป็นผู้ใหญ่ที่อาจจะต้องใช้เหตุผลใช้คำพูดในการที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ หลังจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้ชาวกรกฎเนี่ยยิ้มได้มีความสุขได้บ้างนะคะ ไม่มีเรื่องอะไรที่เข้ามากวนใจทำให้ความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นขึ้นนิ่งขึ้นนะคะ ไอ้ที่มันตึงใส่กันเฉยชาใส่กันก็จะมีท่าทีที่ แข็งก้าวน้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจมากขึ้นในช่วง ใกล้ๆปลายเดือนนั่นเอง มาดูแนวโน้มของไพ่ Oracle สิคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไร รักทางไกลนะคะ Long Distance Love ไพ่แห่งความมั่งคั่งค่ะ Wealthy นะคะ ไพ่ Surrender การถูกยอมจำนน ไพ่ Family ค่ะ ครอบครัว และไพ่ Return โอ้ ไพ่ มรดกตกทอดค่ะนะคะ ไพ่พลังงานถือว่าดีนะ มันเป็นไพ่ที่ดีซะส่วนใหญ่นะคะ ไพ่แห่งความมั่งคั่งการเงินนะคะ การเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะ แล้วก็เขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้ห่างๆกันบ้าง ไม่จำเป็นต้องตัวใกล้ชิดติดกันตลอด ห่างกันไปทำกิจกรรมของตัวเอง นำพาในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามา และถ้ามีโอกาสนะคะ หมั่นเดินทางกลับไปเยี่ยมบุพการี กลับไปเยี่ยมนะคะ คน ที่อยู่ที่บ้านเกิดของคุณนะคะ ไม่ของชาวราศีกรกฎก็ของคนรักคู่ครองนะคะ ในช่วงเวลาเหล่านั้นล่ะค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ท่านอาจจะมีอะไรมีข่าวมีเรื่องดีๆ อยากจะมาปรึกษาหารือหรืออยากจะมาบอกกล่าว มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่คุณจะได้รับข่าวสารมากับคนทางบ้านนั่นเอง ต้องเป็นคนทางบ้านที่อยู่เป็นทางไกลหรือคนไกลนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาค่ะนะคะ ส่วนในด้านของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ อาจจะมีปีนเกลียวกันบ้าง แต่สุดท้ายนะคะ มันก็จะปรับความเข้าใจลงตัวกันได้อย่างดี ทำให้ชาวกรกฎมีความสุขมากยิ่งขึ้น ทีท่าของคนรักคู่ครองในช่วงต้นเดือนอาจจะดูแบบ นิสัยกวนๆนิดนึงนะคะ พูดจาเหมือนมองข้ามความสำคัญของคุณ แต่สุดท้ายแล้วหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไป เขาก็จะปรับทีท่าปรับพฤติกรรมนะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการแก้เคล็ดของคุณให้ห่างเหินกันบ้าง อย่าอยู่ใกล้ชิดติดกันตลอด เขาก็จะมีความคิดถึงคุณมากขึ้น และพอหลังจากที่การเงินเขาดีขึ้น หรือการเงินของคุณดีขึ้น ทุกอย่างจะโฟลว์มากยิ่งขึ้น ขอให้คุณกลับไปเยี่ยมบุพการีกับเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านให้ท่านอวยพรให้ แล้วสิ่งดีๆนั้นจะกลับมาหาคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ เอาละค่ะจบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง เรื่องราวของคนคบคนคุยชาวราศีกรกฎกันค่ะ ไพ่พลังงานเป็นไพ่ Ace of Cups ค่ะ Ace of Swords Six of Swords Six of Wands Four of Pentacles และก็ Three of Pentacles นะคะ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะ จากไพ่นะคะ ลักษณะของไพ่เนี่ย มันบ่งชี้ว่าชาวกรกฎในสถานะนี้นะ จริงๆ คุณเป็นแม่เหล็กนะ คุณเป็นเหมือนตัวดึงดูดในด้านของความรักนะคะ คุณมีทั้งในเรื่องของรูปสมบัตินะคะ มีทั้งในเรื่องของ ความเก่งหรือความมีเสน่ห์อะไรต่างๆ นานานะคะ มันฉายแววมันโดดเด่นนะคะ ทีนี้พอพลังงานคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยนะคะทำอะไรให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ย คุณจะพยายามที่จะ ดีดตัวเองออกมา และพยายามที่จะโฟกัสไปที่เรื่องของตัวคุณนะคะ คุณจะมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในการทำงานนะคะ ซึ่งอันนี้แหละค่ะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยเขาเห็นเสน่ห์ในตัวคุณ ถึงแม้ว่านะคะ คุณไม่ได้ยอมเขาไปหมดทุกเรื่องนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าทำอะไรที่เขาห่างหายไป มีโอกาสที่เขาจะวนเวียนกลับเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ไพ่6ไม้เท้าและไพ่6ดาบบ่งชี้ว่านะคะ บางทีความสัมพันธ์นี้คุยกันคบกันนะ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่เงียบหายจากกัน แต่เดี๋ยวก็จะวนเวียนกลับมาหรือรีเทิร์นกลับมาจากพลังงานแห่งแรงดึงดูดของคุณ คุณแค่อยู่เฉยๆนะคะ พอเวลาเขาหายไป เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คุณก็แค่หยุดนิ่งอยู่กับที่ พอเขากลับเข้ามาทางนี้คุณก็ค่อยๆสื่อสารกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้คุณเอาชนะนะคะ ในด้านของความเป็นต่อในด้านของความสัมพันธ์ให้ได้ คุณอย่าไปยอมเขาหมดทุกเรื่อง ถ้าคุณยอมเขาหมดทุกเรื่อง available หมดทุกเวลาที่เขาว่างแล้วเขาโทรมาหาคุณ หรือว่าเขาไลน์มาหาคุณแล้วคุณให้ทุก ตอบรับทุกคำขอของเขา มันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณเป็นพลังงานที่เหมือนเป็นของตาย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำตัวให้ดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหานะคะ บางทีไม่ต้องตามใจคนที่คุณคบคนที่คุณคุยทุกเรื่องนะคะ ให้ยึดความต้องการหรือยึด จุดยืนของตัวเองเป็นหลักค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาจะเป็นฝ่ายโน้มเข้ามาหาคุณเอง มาดูไพ่ของฝั่งคนคุยกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Page of Pentacles ค่ะ Page of Swords ไพ่เจด Four of Wands ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย และ Seven of Pentacles ค่ะนะคะ ตัวคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย เขาค่อนข้างมีความเป็นเด็กในตัวสูงมากเลยทีเดียว ทำอะไรต้องเอาให้ได้ ต้องได้เดี๋ยวนั้น ต้องทำเดี๋ยวนั้นนะคะ เป็นเด็ก เด็กที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง เนี่ยสถานการณ์มันบ่งชี้ว่าเขานิ่งเฉยกับคุณ ที่นิ่งเฉยไม่ได้อะไรบางทีอาจจะไม่พอใจนะคะ ไม่พอใจที่คุณบางทีไม่ได้ตอบสนองกับสิ่งที่เขาต้องการอย่างมาก ก็เลยนิ่งเงียบหายนะคะ แต่นิ่งเงียบหายไปเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองคุณเชื่อไหม พอแพ้ภัยตัวเองเพราะอะไร เพราะเขารู้สึกชื่นชอบคุณน่ะมากกว่าที่คุณชื่นชอบเขา ตัวคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้ว เป็นพลังงานแห่งความดึงดูด เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเงียบหายกันไม่เป็นไรค่ะ คุณพยายามดำเนินชีวิตไปด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถ่ายภาพสวยๆ อัพภาพ อัพคลิปวิดีโอ ดูเก๋ๆ ดูน่ารัก ดูเท่ๆ แบบไม่ได้สนใจเขาเลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ สะกิดต่อมความคิดถึงเขา เขาก็จะกลับมาหาคุณอีกครั้ง กลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะอะไร เพราะความผูกพันมันยังมีอยู่ ความรู้สึกดีๆ มันยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะ นะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ เป็นอย่างไรนะคะ สี่ดาบ 10เหรียญ 3ถ้วย High Priestess Two of Swords และ 9ไม้เท้านะคะ จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่นะ ในความรู้สึกของเขาก็มีแต่คุณ ในความรู้สึกของคุณก็ยังมีแต่เขานะ เพียงแต่หยุดนิ่งกัน พักเบรกกันนะคะ พักเบรกกัน แต่ก็เขาก็แอบดูแอบสืบแอบส่องความเป็นไปของคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณนี่ส่วนใหญ่แล้วจะไปเที่ยวไปหลั่นล้าไปนู่นไปนี่กับเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกันแต่นะคะ ไม่ได้ห่างหายไปจากกันและกันค่ะ เพียงแค่หยุดแล้วก็รอคอยความเป็นไปว่าทางฝั่งคุณเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเขาแอบรอบดูคุณอยู่ลับๆนะคะ โดยที่ชาวราศีกรกฎไม่ได้สนใจใยดีเลยว่าเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณค่อนข้างมีจุดยืนที่ตัวเองหรือโฟกัสที่ตัวเองมากกว่านะคะ คุณก็เลยไม่ได้แคร์ไม่ได้สนต่อการเงียบหายไปของคนที่คุณคบคนที่คุณคุย เพราะคุณเชื่อมั่นว่าคุณมีค่ามากพอ คุณมีเสน่ห์มากพอที่จะต้องมาโดนเอารัดเอาเปรียบในด้านของความรู้สึกกันนะคะ เนี่ยไพ่บอกว่าเขาแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่เงียบหายกันไปเพราะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เขารู้สึกเหมือนเขาไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับความใส่ใจจากคุณ เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณเนี่ยควบคุมและ control เขาได้นะคะ มันความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ายังมีอะไรปกปิดซ่อนเร้น มันยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจน ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่แอบสืบแอบส่องความเป็นไปของกันและกัน อยู่ห่างกัน แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันนะ เพียงแค่พักเบรกนะคะ หยุดดูรอดูสถานการณ์ค่ะ แต่ใจเขาลึกๆก็ยังมีคุณอยู่ ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้เริ่มต้นกับใครใหม่ เพราะฉะนั้นก็ยังคงรอคอยไปเรื่อยๆ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ในฐานะคนคบคนคุยก็เลยยังไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่เชื่อเถอะว่าอีกไม่นานเขาจะต้องหวนกลับมา เพราะว่าความรู้สึกของเขายังอยู่ที่คุณค่ะ เพียงแค่ว่าณตอนนี้ยังแอบดูความเป็นไปของคุณอยู่เงียบๆนะคะ แล้วก็รอคอยวันเวลาที่จะได้มีโอกาสมาพบกันหรือเจอกันเป็นๆจริงๆในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลย มาถึงคนโสดกันแล้วนะคะ พลังงานของคนโสดชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้มาดูกันค่ะนะคะ เป็นไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ Seven of Cups Four of Cups Ace of Pentacles High Priestess และสุดท้ายเป็น Queen of Princess of Wands ก็คืออัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะคะไพ่พลังงานบ่งชี้ถึงในเรื่องของนะคะความมั่นคงนะคะในด้านการเงินชาวราศีกรกฎถือว่ามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะส่วนเรื่องของการงานคุณอาจจะมีโอกาสหรือมีตัวเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณตัดสินใจคิดตัดสินใจเลือกนะคะระวังการเงินนิดนึงค่ะอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินนะคะตามอารมณ์ตามอำเภอใจใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะแต่มันก็มีรายได้ก้อนใหญ่ที่รออยู่ในวันข้างหน้าด้วยเช่นกันส่วนในเรื่องราวของความรักค่ะระวังนะคะคนที่เข้ามาบางทีอาจจะไม่ได้โสดอย่างแท้จริงหรืออาจจะเป็นลักษณะของการปกปิดซ่อนเร้นมีอะไร ควบรวมหรือว่าคุยคู่ขนานไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเลือกให้ดีๆ พิจารณาให้ดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎในสถานะคนโสด มาดูซิว่ามีพลังงานของใครเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ 9ถ้วยค่ะ High Priestess Judgment Nine of Swords Two of Pentacles และ The Lover โอ้บ่งชี้ถึงพลังงานของคนที่ เคยผูกพันกัน แล้วก็ยังตัดกันไม่ขาด ยังคงวนเวียนหมุนเวียนอยู่ใกล้ๆ เขาอาจจะอยู่แบบลำพัง แต่เขาก็คอยดูคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะสื่อสารกับคุณ แต่บางทีเหมือนกับรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันจบสิ้นกันไปแล้ว หรือพูดคุยกันครั้งสุดท้าย แล้วมันไม่เป็นไปได้ดั่งใจ แต่เขาก็ยังคงชื่นชอบความเป็นคุณชาวราศีกรกฎอยู่ ก็เลยได้แค่แอบดูความเป็นไปของคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของคนเก่าคนไกลนะคะ เป็นคนที่เคยรู้สึกดีต่อกัน แล้วบางทีหยุดคุยกันไปแล้ว เงียบหายกันไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะวนเวียนกลับมาอีกรอบหนึ่ง มาดูแนวโน้มซิจะเป็นอย่างไรต่อ Page of Swords ค่ะ Queen of Swords Ace of Pentacles ไพ่ The World ค่ะ Five of Pentacles และ Six of Cups ค่ะ พลังงานมันเหมือนกับว่าคนคนนี้นะ อาจจะมีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูง บอกตัดคุณแต่คุณนะตัดได้ดีกว่าชาวกรกฎ เพราะคุณเป็น พลังงานของคนที่โตกว่านะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความเด็ดขาดกว่าใจแข็งกว่านะคะ แล้วพอเวลาคุณตัดนี่คุณตัดแบบว่าสิ้นเยื่อขาดใหญ่นะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยตัดมันตัดไม่ขาดนะคะ เขาก็ยังคงรู้สึกชื่นชอบคุณอยู่ พอเวลาอารมณ์ดีอารมณ์เย็นปุ๊บเขาก็จะนึกถึงคุณ แล้วก็อยากที่จะมาสานความสัมพันธ์ อยากจะมาเริ่มต้น เพราะเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยชื่นชอบเขา หรือไม่ค่อยตามใจเขาสักเท่าไหร่ แต่ใจเขามันอยู่ที่คุณ เขาอยากกลับมาหา เพราะคุณมันมีพลังแห่งการดึงดูดเขาค่อนข้างมาก ไพ่แห่งการกลับมามันเกิดขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่ชนะคุณ ยังเป็นอะไรที่ยังเอาชนะใจชาวราศีกรกฎไม่ได้ มันก็เลยเหมือนกับว่าเรื่องราวนี้มันยังไม่จบ เขาก็อยากที่จะรีเทิร์น อยากจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ชาวกรกฎนะคะ ว่าจะเปิดใจให้หรือเปล่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลหรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็รอการเริ่มต้นนะคะ เพราะอะไร เพราะความรู้สึกดีๆยังคงมีอยู่ในหัวใจเขาอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มาดูซิไพ่ Miracle จะบอกว่าอะไรนะคะ ไพ่แบ่งปัน นะคะ ไพ่สุสาน ไพ่หลอกลวง ไพ่พยายามต่อไป ไพ่เทวดาผู้คุ้มครองและก็ก้าวทีละขั้น ในความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีมันมีระยะทางมาเป็นตัวแปร มีความห่างไกล คุณก็ไม่มั่นใจในตัวเขา เขาก็ไม่มั่นใจในตัวคุณ และบางทีเขาก็มองว่าคุณไม่ได้ตามอกตามใจเขาหมดทุกเรื่องนะคะ แต่ไพ่บ่งชี้ว่านะคะ เขาก็ไม่ไปไหน เขาก็พยายามอยากจะกลับมาขอโอกาส อยากจะกลับมาเพื่อที่จะให้เวลากันและกันมากขึ้น คุณและเขาก็มีโอกาสที่ได้มาพบปะเจอกันนะ แต่มันจะต้องมีเกณฑ์ในอนาคตค่ะ มันไม่ใช่ในเร็ววันนี้ เพราะฉะนั้นในเร็ววันนี้อาจจะยังไม่ได้มา แต่แผนที่เขาเคยพูดไว้ หรือที่เขาเคยบอกกับคุณไว้ มันก็ยังอยู่ในใจเขานะ เขายังไม่ได้ตัดขาดแพลนนั้น เพียงแค่ว่ารอจังหวะและเวลานะคะ อาจจะต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ ชาวกรกฎคุณไม่ต้องทำอะไรมากเลย คุณแค่ทำงานของคุณอยู่แบบสวยๆ อยู่แบบสวยเลิศเชิดหยิ่งนะคะ แบบโสดๆเนี่ย พลังงานของคนที่เคยคบกันคุยกันเนี่ย มันยังคงฝังตรึงอยู่ เขาก็อยากที่จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งนั่นแหละ วันดีคืนดีเดี๋ยวเขาก็จะ pop up ขึ้นมาเป็นข้อความนะคะ ให้ชาวราศีกรกฎได้โต้ตอบคุยกัน แล้วถึงตอนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ว่าชาวกรกฎจะยอมรับต่ออีกครั้งหรือไม่นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ จบแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย